โอ้โห ข่าวดีเช้านี้เดี๋ยวครับมีหวังเจเก้นคล็อปแย้มเป็นไปได้ในทางทฤษฎีที่จะกลับมาคุมทัพหงแดง เจคล็อปเปิดใจหมดเปลือกสยบข่าวลือเกาเหลาไมเคิลเอ็ดเวิร์ดยันสัมพันธ์ดีเยี่ยมเสมอมา เจคล็อปเปิดใจครั้งแรกหลังเห็นลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาลน้อยใจหรือไม่ และ เจเก้นคล็อปล้างมลทินเปิดปากครั้งแรกผมไม่ใช่คนเดียวที่อยากได้นูนเยสพร้อมแฉเบื้องลึกความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานกับนูนเยส ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลให้เราได้ติดตามชมกันนะครับจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะครับ ไปดูที่ข่าวแรกกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวครับมีหวังนะฮะเมื่อเจเก้นคล็อปแย้ม เป็นไปได้ในทางทฤษฎีที่จะกลับมาคุมทัพหงแดงคล็อปทิ้งบอมเปิดประตูคัมแบ็กแอนฟิลด์แย้มในทางทฤษฎีเป็นไปได้แต่มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้น ข่าวนี้ทำเอาเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกหัวใจพองโตและมีความหวังเลยนะครับเมื่อเจเก้นคล็อปอดีตนายใหญ่ขวัญใจมหาชนได้ออกมาส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดถึงอนาคตของเขานะครับ โดยยอมรับว่าการหวนคืนสู่บัลลังก์กุนซือหงแดงนั้นเป็นไปได้ในทางทฤษฎีพร้อมตอกย้ำคำสัตย์ว่าจะไม่มีวันคุมทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกอย่างเด็ดขาด คำสารภาพที่ สั่นสะเทือนวงการ ในการให้สัมภาษณ์กับพอดแคสต์ชื่อดัง Daily of CEO นะครับเจเก้นคล็อปได้เปิดใจถึงประเด็นที่แฟนบอลอยากรู้มากที่สุด และคำตอบของเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แม้จะยังไม่ใช่การยืนยันแต่ก็เป็นเหมือนการแง้มประตูที่เคยปิดตายเอาไว้นะฮะ ผมเคยพูดไว้ว่าจะไม่คุมทีมอื่นทีมใดๆก็ตามในอังกฤษอีกแล้วเจเก้นคล็อปกล่าวอย่างหนักแน่น นั่นก็หมายความว่า ถ้าจะกลับมาก็ต้องเป็นลิเวอร์พูลเท่านั้นแหละ ในทางทฤษฎีแล้วมันก็เป็นไปได้ คำพูดนี้เปรียบเสมือนประกายไฟแห่งความหวังที่ถูกจุดขึ้นมาท่ามกลางความคิดถึงของแฟนบอลทั่วโลก แต่ไม่ใช่ตอนนี้ความจริงของชีวิตหลังพวงมาลัย อย่างไรก็ตามนะครับเจเก้นคล็อปก็ดึงแฟนบอลกลับสู่โลกแห่งความจริงอย่างรวดเร็ว โดยเผยว่าเขามีความสุขกับชีวิตอิสระในปัจจุบัน และไม่ได้โหยหาความกดดันของการเป็นผู้จัดการทีมเลยแม้แต่น้อย ผมไม่ได้คิดถึงการต้องไปยืนตากฝน 2-3 ชั่วโมง ไม่ได้คิดถึงงานแถลงข่าวสัปดาห์ละ 3 ครั้ง หรือให้สัมภาษณ์อีก 12 ครั้ง ผมไม่คิดถึงเรื่องพวกนั้นเลยจริงๆ คล็อปกล่าวติดตลกผมไม่อยากจะตายในห้องแต่งตัวเพียงเพราะว่ามันเป็นที่ที่ดีแต่มันมีกลิ่นนะ อนาคตที่ยังไม่ถูกตัดสิน แม้จะมีความสุขกับชีวิตปัจจุบัน แต่ยอดกุนซือในวัย 58 ปีก็ยังไม่ปิดประตูสู่อนาคตโดยสิ้นเชิง เขากล่าวทิ้งท้ายไว้อย่างมีความในว่าทุกอย่างยังเป็นไปได้ ตอนนี้ผมอายุ 58 ปี ซึ่งมันก็ยังไม่แก่ นั่นหมายความว่าผมอาจจะตัดสินใจอีกทีในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็ได้ เจอร์เก้นคล็อปกล่าว ถ้าให้ตอบตอนนี้เลยนะ ผมจะไม่กลับไปเป็นโค้ชอีก แต่โชคดีที่ผมยังไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้ ผมก็แค่รอดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร คำพูดนี้นะครับอาจเป็นเพียงแค่ประกายไฟเล็กๆ แต่สำหรับเดอะคล็อปแล้วมันคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ว่าสักวันหนึ่ง The Normal One คนนี้อาจจะกลับมาสร้างประวัติศาสตร์ในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้ ก็ถือว่าเราได้ยินจากปากเจอร์เก้นคล็อปตอนนี้คือไม่ได้เลิกคุมทีมเลยนะฮะ มีโอกาสกลับมาคุมทีมนะครับ แล้วสโมสรเดียวที่เขาจะคุมก็คือลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าถามว่ารอได้ไหมผมรอได้นะรอได้อีก 2-3 ปีนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ที่บอสของเราออกจากลิเวอร์พูลไปก็เพราะหมดพลังนะครับ อยากให้บอสพักเลยนะฮะ2-3 ปีเนี่ยรอได้นะครับ ถ้ากลับมาก็มาคุมทีมลิเวอร์พูลเนี่ยรับรองนะครับว่าพวกเราก็คงจะมีความสุขกันนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเช้านี้นะครับ เราไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปกันเลยนะฮะ ข่าวยังอยู่ที่ของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะ เจอร์เก้นคล็อปล้างมลทินนะครับ เปิดปากครั้งแรก ผมไม่ใช่คนเดียวที่อยากได้นูนเยส พร้อมแฉเบื้องลึกความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานนะครับ สิ้นสุดทางเดา เจอร์เก้นคล็อปนะครับทลายทุกข้อสงสัยที่ค้างคาในใจแฟนบอลทั่วโลก เปิดปากเป็นครั้งแรก ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังดีลประวัติศาสตร์ที่ถูกตั้งคำถามมากที่สุดครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูล ดาร์วิน นูนเยสพร้อมยอมรับถึงความสัมพันธ์ที่ไม่เคยสวยหรูอย่างที่หลายคนคิดนะครับ ใครคือตัวการที่แท้จริง นับตั้งแต่วันที่นูนเยสย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลกว่า 70 ล้านปอนด์กระแสข่าวลือก็พุ่งเป้าไปที่เจอร์เก้นคล็อปว่าเขาคือแรงผลักดันหลักที่ฉีกกฎการซื้อขายด้วยข้อมูลของสโมสร เพื่อดึงดาวยิงอุรุกวัยรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ แต่ล่าสุดนะครับในบทสัมภาษณ์ที่ทุกคนรอคอยเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมายืนยันเสียงแข็ง ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ตัดสินใจเพียงลำพัง มันเหมือนกับทุกครั้งเราตัดสินใจทุกอย่างร่วมกันเจอร์เก้นคล็อปเคลียร์ชัด แน่นอนเราอยากได้เขาในราคาที่ถูกกว่านี้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องการกองหน้าตัวเป้าที่มีความเร็วมาเปลี่ยนมิติของทีม จากเดิมที่เรามีแค่บ๊อบบี้เฟอร์มิโนซึ่งเป็นกองหน้าตัวหลอกที่ดีที่สุดในโลก เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง เราทุกคนเซ็นสัญญากับเขาร่วมกัน กุนซือชาวเยอรมันยังยอมรับอย่างตรงไปตรงมาด้วยว่า มันไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรจะเป็น แต่เขาก็ยังปกป้องอดีตลูกทีม โดยยกย่องตัวอย่างชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลที่พลิกนรกกลับมาได้ว่าเป็นสิ่งที่จะไม่มีวันเกิดขึ้นหากไม่มีดาร์วิน นูนเยส เปิดใจความสัมพันธ์ร้าวฉาน เมื่อกองหน้าไม่ยิงประตูประเด็นที่ร้อนแรงไม่แพ้กันคือความสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยเฉพาะดราม่าสนั่นโลกโซเชียลนะครับที่นูนเยสไม่ปรบมือในแถวเกียรติยศอำลาเจอร์เก้นคล็อปซึ่งเจ้าตัวได้ให้คำตอบที่สะท้อนความจริงอันโหดร้ายของโลกฟุตบอล ความสัมพันธ์ของเราดีนะ ดีเท่าที่จะเป็นไปได้กับกองหน้าที่ยิงประตูไม่ได้อย่างที่เขาและทุกคนต้องการคล็อปยอมรับแล้วทุกคนจะมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไร ไอ้ภาพที่เขาทำหน้าบึ้งน่ะเหรอมันเป็นสถานการณ์ที่ปกติอย่างยิ่ง ถ้าเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วกระโดดโลดเต้นเข้ามากอดผมสิผมถึงจะแปลกใจ งานของผมไม่ใช่การทำให้ทุกคนพอใจมันเป็นไปไม่ได้ในอาชีพนี้ คำสารภาพของเจคอบในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชี้ข้อเท็จจริง แต่คือการตอกย้ำถึงความจริงที่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จและเม็ดเงินมหาศาลคือความกดดันและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซึ่งแฟนบอลอาจไม่มีวันได้เห็นจากข้างสนามนะฮะ ก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันนะครับเจอร์เก้นคล็อปแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นคนพูดตรงๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีวาทศิลป์เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับช่วงที่ดาร์วินเวียสฟอร์มฝืดนะครับยิงไม่ได้เนี่ยอาจจะมีคำที่พูดที่รุนแรงนะครับทำให้ดาร์วินเวียส มีอารมณ์ที่โกรธเคืองก็ได้นะครับก็เลย ไม่ปลื้มเท่าไหร่นะครับมีโอกาสนะครับเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปนี่เคย มีเรื่องที่ ทะเลาะกันกับซาร่าข้างสนามเราก็เคยเห็นนะครับ อาจจะ คนที่เป็นโค้ชเนี่ยมีหน้าที่จะต้องกระตุ้นนะครับอาจจะใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะครับแต่น้องนุ่นเนี่ยนะฮะตอนที่อยู่กับลิเวอร์พูลนะครับในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ เราต้องดูด้วยว่าพฤติกรรมของน้องนุ่นเนี่ยอาจจะ คล้ายๆยังเด็กอยู่นะครับมันก็เลยอาจจะ ฟังคำเตือนของเจนคล็อปอาจจะมีอาการออกอาการที่แบบ ไม่พอใจ ก็มีโอกาสนะครับแต่เจนคล็อปออกมาพูดเลยนะครับว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันนะครับก่อนที่จะ ลงจากตำแหน่งกุนซือลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าไม่ได้เป็นคนซื้อน้องนุ่นคนเดียวนะครับก็คือซื้อร่วมกันปรึกษาร่วมกันนะครับแล้วก็ การซื้อนั้นก็คือร่วมกันทั้งหมดนะครับกับทางด้านของบอร์ดบริหารนะครับและตัวเขานะฮะแต่ตัวยืนหลักๆน่าจะเป็นเจอร์เก้นคล็อปนั่นแหละนะฮะที่อยากได้นะครับ เราไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปกันเลยนะครับ เกือบได้คุมผีนะเจอร์เก้นคล็อปเปิดใจเผยสาเหตุเมินข้อเสนอแมนยูเพราะปรัชญาไม่ตรงกัน ยอดกุนซือชาวเยอรมันเปิดเผยว่าเคยได้รับการทาบทามจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้รับตำแหน่งต่อจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในปี 2013 นะครับ แต่ตัวเขาตัดสินใจปฏิเสธไปเพราะว่าไม่ชอบแนวทางการทำทีมที่เน้นทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์มากกว่าสร้างโปรเจกต์ฟุตบอลที่แท้จริง เจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่แฟนบอลอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขามีโอกาสที่จะได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูในปี 2013 นะครับแต่ท้ายที่สุดเขาก็เป็นฝ่ายปฏิเสธข้อเสนอนั่นเอง เราย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นทัพปีศาจแดงกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์หลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันประกาศวางมือจากการคุมทีมที่ยาวนานถึง 26 ปี ซึ่งแม้ท้ายที่สุดตำแหน่งจะตกเป็นของเดวิดมอยแต่ดูเหมือนว่าชื่อของเจอร์เก้นคล็อปก็เคยอยู่ในความสนใจของบอร์ดบริหารเช่นกัน การให้สัมภาษณ์ผ่านพอดแคสต์ Daily of a CEO คล็อปเล่าว่าเขาได้พูดคุยกับผู้บริหารของแมนยูในตอนนั้นแต่ตัดสินใจปฏิเสธโอกาสดังกล่าวไปเพราะรู้สึกว่าสโมสรให้ความสำคัญกับการใช้เงิน และดึงดูดผู้เล่นชื่อดังมากกว่าโปรเจกต์ฟุตบอลที่จับต้องได้ มีบางเหตุผลที่คนในการสนทนาวันนั้นบอกกับผมซึ่งผมไม่ชอบมันเลยคล็อปกล่าว พวกเขาพูดทำนองว่าแมนยูนั้นยิ่งใหญ่มากเราสามารถซื้อนักเตะทุกคนที่เราต้องการได้ เราเอาคนนี้ได้เราเอาคนนั้นได้อะไรทำนองนั้น ตอนที่ผมนั่งฟังอยู่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่โปรเจกต์ของผม มันไม่รู้สึกว่าเป็นตัวของผมเลย มันเป็นช่วงเวลาที่ผิด และที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ใช่โปรเจกต์ที่ผมอินด้วยคล็อปยังชี้ให้เห็นว่าแนวโน้มของแมนยูที่มักจะให้ความสำคัญกับชื่อเสียงของนักเตะมากกว่าการซื้อตัวเชิงกลยุทธ์คือสัญญาณอันตรายที่ทำให้เขาไม่เลือกที่จะไปทำงานร่วมด้วย ผมไม่อยากดึงใครกลับมาอย่างบ็อกบาโธ่พระเจ้าพอบ็อกบาเป็นนักเตะที่เก่งมากนะแต่เรื่องแบบนี้การดึงผู้เล่นเก่ากลับมามันมักจะไม่ work หรืออย่างคริสเตียโนโรนัลโดโธ่พระเจ้าเราทุกคนรู้ว่าเขาเก่งที่สุดในโลกเคียงข้างเมสซี่แต่การดึงเขากลับมามันไม่เคยช่วยอะไรเลย ในช่วงเวลานั้นในปี 2013 มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดบางทีอาจเป็นเรื่องของพอล ผมก็จำตัวเลขไม่ได้แม่นหรอกนะ แต่ไอเดียมันคือเราจะรวบรวมผู้เล่นที่ดีที่สุดเข้ามาแล้วก็ลุยกันเลย ผมนั่งอยู่ตอนนั้นแล้วก็คิดว่าไม่ละผมไม่แน่ใจนี่มันไม่ใช่สำหรับผมจากนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็ได้เปรียบเทียบการพูดคุยกับบอร์ดบริหารของแมนยูกับการได้สนทนากับไมค์กอร์ดอนจากกลุ่มทุน FSG เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลและอธิบายแนวทางของทั้งสองสโมสรนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วโปรเจกต์ฟุตบอลที่แท้จริงก็เข้ามาพร้อมกับลิเวอร์พูลและการพูดคุยที่ยอดเยี่ยมกับไมค์กอร์ดอนซึ่งนั่นสำคัญมาก ผมรู้ว่าจอห์นเฮนรี่และทอมเวอร์เนอร์เป็นเจ้าของแต่ไมค์คือคนที่รับผิดชอบโดยตรง หลังจากการพูดคุยครั้งนั้นผมอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาเลยเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากนั่นคือจุดเริ่มต้นและท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นเรื่องที่พิเศษสุดๆครับ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับประเด็นดราม่าจบทุกประเด็นนะครับเมื่อเจอร์เก้นคล็อปเปิดใจหมดเปลือกสยบข่าวลือเกาเหลาไมเคิลเอ็ดเวิร์ดยันสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมเสมอมา จบทุกดราม่านะครับเมื่อเจงคล็อปทุบโต๊ะเคลียร์ข่าวลือเกาเหลาเอ็ดเวิร์ดลั่นสัมพันธ์สุดยอด 100% ในที่สุดนะครับก็ถึงวันที่ทุกข้อกังขาต้องยุตินะครับเมื่อเจอร์เก้นคล็อปบรมกุนซือตำนานลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกเป็นครั้งแรกเพื่อดับกระแสร้อน ที่ลือกันมานานหลายปีนะฮะยืนยันหนักแน่นว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO คนเก่งของ FSG นั้นยอดเยี่ยม 100% และไม่เคยมีรอยร้าวใดๆทั้งสิ้น ต้นตอข่าวลือที่ค้างคาใจเดอะค็อปกระแสข่าวดราม่านี้เริ่มต้นขึ้นและโหมกระพืออย่างหนัก หลังการตัดสินใจอำลาเอ็ดเวิร์ดในปี 2022 ตามมาด้วยการลาออกอย่างรวดเร็วของจูเลียนวอร์ดผู้สืบทอดตำแหน่งในเวลาเพียงปีเดียว ทำให้หลายฝ่ายตั้งธงทันทีว่าเบื้องหลังห้องซื้อขายไม่ใช่โชว์เดี่ยวของใคร แต่ล่าสุดนะครับเจอร์เก้นคล็อปได้สยบทุกข่าวลือผ่านรายการพอดแคสต์ชื่อดังอย่าง Diary of a CEO โดยชี้แจงอย่างชัดเจนเบื้องหลังความสำเร็จไม่ใช่ผลงานของใครคนเดียว ความสัมพันธ์ของผมกับไมเคิลนั้นดีมากๆคล็อปยืนยันแต่การซื้อขายนักเตะมันไม่ใช่หน้าที่ของเขาคนเดียวมันคือกระบวนการที่ทำงานใกล้ชิดกันมากมีทั้งจูเลียนวอร์ดเอียนเกรแฮมและทีมงานอีกเพียบ แฟนบอลอาจจะยกย่องใครเป็นพิเศษแต่ความจริงคือเราทำงานร่วมกันเสมอมา มันเป็นการทำงานร่วมกันที่ยอดเยี่ยมและแทบไม่เคยมีความเห็นที่ไม่ตรงกันเลย ยืนยันหนักแน่น 100% เมื่อถูกถามย้ำเพื่อความชัดเจนว่าความสัมพันธ์กับเอ็ดเวิร์ดและทีมงานราบรื่นดีมาตลอดใช่หรือไม่คล็อปตอบกลับอย่างหนักแน่นและไม่ลังเลเลยแม้แต่วินาทีเดียวว่า 100% ครับคล็อปยังทิ้งท้ายถึงปรัชญาการทำงานของเขาว่า แม้การตัดใจสุดท้ายจะเป็นของเขาแต่เขาก็ต้องการการถกเถียงและมุมมองที่หลากหลายจากทีมงานเสมอเพื่อให้ได้ภาพที่กว้างที่สุดผมต้องเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายและผมไม่มีปัญหากับเรื่องนั้น แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นผมต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วมถ้าเราอยากจะเถียงกันก็มาเถียงกันเลย การเปิดใจครั้งนี้ของเจอร์เก้นคล็อปก็ถือว่าเป็นการปิดฉากข่าวลือที่ค้างคาใจแฟนบอลมานานและตอกย้ำภาพความสำเร็จของลิเวอร์พูลในยุคของเขาที่ไม่ได้มาจากอัจฉริยภาพของเขาแค่คนเดียวแต่เกิดจากการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งและเต็มเปี่ยมไปด้วยความเคารพซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงนะฮะ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะคล็อปเปิดใจครั้งแรกนะครับหลังเห็นลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาลน้อยใจหรือไม่ ตำนานกุนซือหงแดงยอมรับตกตะลึงนะฮะกับศักยภาพทางด้านการเงินของสโมสรยุคใหม่ แต่ยืนยันว่าไม่เคยรู้สึกน้อยใจเลยพร้อมเผยถึงมรดกที่แท้จริงที่ตนเองภาคภูมิใจยิ่งกว่าการซื้อนักเตะ เจอร์เก้นคล็อปนะครับตำนานผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการใช้จ่ายเงินมหาศาลของสโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาภายใต้การกุมทีมของอาร์เนอ สล็อตซึ่งทุบสถิติเดิมในยุคของเขาอย่างราบคาบ ตลอดระยะเวลา 9 ปีของเจอร์เก้นคล็อปการใช้เงินในตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในปี 2018 ซึ่งสโมสรทุ่มเงินไปราว 159 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอลิซงเบเกอร์ นาบิเกตาและฟาบินโย ตัวเลขดังกล่าวนะครับกลับดูเล็กน้อยไปถนัดตาเมื่อเปรียบเทียบกับซัมเมอร์ล่าสุดของอาร์เนอร์สล็อตที่สโมสรใช้เงินไปเกือบ 3 เท่าของสถิติเดิม กับการเซ็นสัญญาครั้งประวัติศาสตร์อย่างอเล็กซานเดอร์ อิซัก 125 ล้านปอนด์ฟลอเรนเวียต 116 ล้านปอนด์และฮูโกเอเกติเก้ 78 ล้านปอนด์ ล่าสุดนะครับเจนคอบยอมรับว่าเขาเองก็ตกตะลึงกับพลังทางการเงินของลิเวอร์พูลในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกขุ่นเคืองใจแต่อย่างใด ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันจะเป็นไปได้ ไม่เคยมีใครบอกผมเลยว่าเราสามารถใช้เงินแบบนั้นได้ อดีตนายใหญ่หงแดงกล่าวผ่านพอดแคสต์ Diary of a CEO ในช่วงปีท้ายๆของผมกับลิเวอร์พูลเรามีดีลกับ Adidas มีสนามใหม่ และอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่พวกเขาหาเงินได้มากขึ้น ผมสามารถร้องขอเงินจำนวนนั้นได้ แต่มันไม่ใช่ปัญหาเลย ในเวลานั้นมันยังไม่มีก็แค่นั้นเอง ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นจริงๆ และผมก็รักความจริงที่ว่าเราประสบความสำเร็จในแบบของเรา พร้อมกับสร้างอัฒจันทร์ใหม่และสร้างสนามซ้อมแห่งใหม่ คล็อปป์ชี้ว่ามรดกที่ยั่งยืนเหล่านี้คือสิ่งที่เขายึดมั่น ตอนนี้เรากำลังพูดถึงตลาดการซื้อขายนักเตะในแบบที่คุณอยากจะพูดถึงมัน คือการใช้เงินจำนวนมาก แต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องอัฒจันทร์หรือสนามซ้อมเลย สิ่งเหล่านั้นมันไม่เป็นสองรองใคร โดยเฉพาะสนามซ้อม ส่วนอัฒจันทร์ก็มหัศจรรย์มาก เขากล่าวเสริมว่าเขามีความสุขที่สโมสรยังคงได้รับประโยชน์จากช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นั่น ณ ที่ตั้งเดิมของแอนฟิลด์ พวกเขาสามารถสร้างสนามแห่งใหม่ได้เลย โดยไม่ต้องย้ายออกจากที่เก่า นั่นคือเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม และมันจะคงอยู่ตลอดไป นี่คือสิ่งที่ผมรักเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมต้องการให้สโมสรได้รับประโยชน์จากช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน แม้ในวันนั้นเราจะจากไปแล้วก็ตาม นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ นี่คือบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับแอดมินรวมมาให้แล้วนะครับโอ้โห ก็ต้องบอกว่าถ้าหากแฟนๆอยากจะชมมากกว่านี้นะครับประวัติของเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับประวัติการเล่นฟุตบอลประวัติการคุมทีมนะครับก็ไปดูในช่อง YouTube Channel นะครับซึ่งเป็นพอดแคสต์ชื่อช่องว่า Diary of a CEO นะครับแต่ถ้าหากใครไม่ไหวนะครับเพราะเป็นภาษาอังกฤษแอดมินแปลมาให้แล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของเจอร์เก้น คล็อปป์นำมาฝากกันนะครับส่วนข่าวอื่นๆนะฮะก็ต้องบอกว่ามีข่าวที่ค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับนั่นก็คือข่าว ในเรื่องของการ drop ซาร่านะครับแต่ล่าสุดนั้นนะครับแรงกว่านั้นอีกนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเช้านะครับประจำวันที่ 21 ตุลาคมนะครับติดตามแล้วก็อัปเดตไปกับ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับผมแอดมินเม้งนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ